สวัสดีครับ เอาวันนี้นะครับพา เอฟ ซี มามาดูสวนมันนะครับ มันเพารสหวานอำเภอธาตุพนมนะครับ ผู้ใดมานครพนมนะครับบ่ได้กินมันเพานี่บ่แล้วเด้อครับผม งานธาตุพนมเสร็จไปเมื่อวานนี้นะครับ แต่มันเพาเรายังเหลือนะครับ ยังไม่ใช่เหลือนะครับ เราเราเหลือไว้เพื่อจะขายช่วงฤดูแล้งนะครับ จนถึงเมษาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี ไปดูว่า เขาขุดกันยังไงนะครับ แล้วก็หัวขนาดไหนนะครับ ไป นี่ครับ เบื้องเนี่ยครับ อันนี้คือใบมันเพานะครับผม เนี่ย อ่ะ ไปดูพนักงานเพิ่นขุดเพิ่นเฮ็ดจังไดครับ เอามึงดูอ้ายซูมมึงกันพี่น้องเลยคุณนะขนาดซูมได้ครับนี่ มันจะมีปนกันนะครับ มันปลอดสารนะครับ แปลงนี้เป็นมันปลอดสารนะครับ ธรรมชาตินะครับ ดูครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ slow motion คุณนะพี่น้องเบิ่งได้กว่า อันนี้คือวิธีการขุดมันของชาวบ้านน้ำก่ำนะครับ เนี่ยฮะหัวงามๆเลยครับทำกันเป็นระบบครอบครัวนะครับเดี๋ยวจะไปดูไอ้ที่ขุดไว้แล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับ หัวมันนะครับ
ก็ร้อยหมดละ
นี่ครับเบิ่งครับ
ร้อยเช้าระวังแต่หมื่นละสามสิบตะกี้นั่นเก้าห้า
นี่ครับผม นี่หัวมันเพาปลอดสารพิษนะครับ มาดูที่นี่นครพนมนะครับผม ชาวบ้านก็ทำกันนะครับ เกือบทั้งครอบทุกครอบครัวนะครับ <coughs> มันจะมีมันที่ปลูกในแปลงนาข้าวนะครับ แล้วก็มันที่ปลูกในหัดแห่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ แล้วก็ตรงไร่นะครับ ว่าไปแล้วก็มีแทบทุกฤดูกาลนะครับ หน้าฝนก็มีนะครับ แต่รสชาติมันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนฤดูแล้งแบบนี้นะครับ มันจะมีรสหวานนะครับ ถ้าหน้าฝนมันจะมีรสจืดเพราะว่าฝนตกตลอดนะครับผม เอ้าพี่น้อง ผมลาวไทย เบิ่งเบิ่งตัวนี้ครับ โอ้โหซูมครับซูม
ใส่ ใส่เมล็ดหลายโพด
อันนี้เป็นลักษณะว่าใส่เม็ดเยอะเกินนะครับ
ใส่หลาย
จะเป็นอย่างนี้ โอ้เป็นธรรมชาตินะครับ มีหลากหลายครับ นี่ไปเบิ่งแม่ใหญ่แล้วสัมผัสเราเด้อบัด คุณยายเป็นไดเบิ่งดูยกมาเบิ่งนะ
มัดมัน
เออโถ
เฮ็ดเป็นมัดไปขาย
นี่ครับ มันเพามัดปลอดสารหวานอยู่เด้
เป็นมัดมัดละจักบาทนี้
มัดเพิ่นเฮ็ดขายยี่สิบบาทขั้นต่ำห้าสิบร้อยหนึ่ง
เออ
แล้วแต่ลูกค้าอยากได้นะครับ ขอขอแบ่งซื้อสิบบาทก็ขาย เอ่อเวลาไปตลาดนะครับแล้วแต่ว่าลูก กำลังเงินเลยครับสบายๆเลยนะครับ
หวานกรอบ
ผู้ใดเด็กน้อยเด็กเล็กเด็กน้อยก็กินได้ครับสิบยี่สิบห้าสิบร้อย
นี่มันใหม่
อันนี้ขุดจากสวนเลยนะครับนี่เนี่ย นะครับเพิ่นก็จะเอาคาดกวาดออกในนั่นนะครับเอาใบมันออก หลายนะครับนี่พื้นที่ประมาณ สองไร่กว่านะครับ สองไร่กว่า โอ้มีเพลงฟังความม่วน <coughs> นี่ครับก็ใช้ตอกนะครับผมตอก มัด ครับ เฮาสิพยายาม มัดให้ได้สิบสองโลในพวงหนึ่งนะครับแต่มันอาจจะ อาจจะไม่ถึงหรืออาจจะเกินมันแล้วแต่เครือมันมันยาวไหมนะครับ แต่แต่เวลาช่างขายช่างอะไรเขาก็จะเฉลี่ยเป็นสิบสองโลต่อหนึ่งชุดนะครับราคาแล้วแต่นะครับผมอันนี้ไม่ระบุนะครับ
นี่เฮ็ดมัดซะนี่บ่นี่ มัดซะนี่บ่ หรือเอาจะหน่อย
มีการสอบถามอ่ะ ตอนนั้นแหละว่า
บ่หลายดอกบ่หลายดอกอันนั้นทำเต็มมือเจ้าเลยเนี่ย
เอาให้
เอาว่าประมาณงวงเลยเนี่ย
เอาให้มันได้
งวงกับ
สามโล
เนี่ยประมาณงวงกับสิบหมื่นนะ กะว่าประมาณนั้น
สิบโลนี่โง่ลง
สิบหมื่นนี่มันเป็นกิโลวะ
โล
เพราะเขาก็เฮ็ดวิธี
เอามามาเบิ่งหมองคุด
สบาย
อันนี้ไงกับปู
ไงกับผัว
เบิ่งครับเบิ่งโอ้ยหมานเด้อเด้อผู้นี้
มาเยอะ
เจอแต่ในหลายผู้นี้
เออ
อันนี้ไงกับปูครับ
โอ้ยถือกันสองอันเลยเด้อ ถือหัว
เราได้หัวมันที่มีความหลากหลายนะครับ มันขึ้นอยู่กับเมล็ดมันนำเด้อครับผม ว่าเราได้สายพันธุ์ใดมันก็ผสมผสานกันมาปนกันครับ
นี่เด้นี่เด้
ถึงแม้ว่าจะคัดมาอย่างดีก็ตามเด้อครับ อันนี้
สามหัวเรียงกันเลย
ก็มีรุดครับมีรุด
เออนี่สามหัวเรื่องกัน อายุนั่นนี่ได้หัวมัน
งัดไปกัน ดามเสียมก็ถือคนคนถ่ายรูปครับ โอ้จับเหงาได้กว่าครับ
หัวโนไปนำ
เออครับนี่ครับ
เดี๋ยวมาอยู่ใกล้
อ่ะเนี่ย ขากบ่พี่น้อง
มือสมัครเล่นไอ้
เออ
เนี่ย โอกาสยากเลยครับสิเอาบรรยากาศแบบนี้มาให้เบิ่งเนี่ยครับ แอดมินก็หิวข้าวครับ นี่ครับ อ้าวผมกาประมาณนะครับ สองโลครึ่งครับผม อ่ะสองโลครึ่งแต่ถ้าสามโลสิตกตกอยู่พวงละสิบสองกิโลครับ แต่ว่าเครือมันมันสั่นมันอาจจะมัดบ่ได้นะครับมันแล้วแต่ส่วนมันน้อยเฮาก็สิ เฮ็ดเป็น จิ๋วรุ่นจิ๋วนะครับ ลูกค้าบางคนบ่มักหัวใหญ่เด้อครับแปลกอยู่เด้ เพิ่นอยากกินหัวน้อยมันหวานเพิ่นว่า มันก็สิมีอ้าวขออนุญาตครับ เอาเด้อครับอันนี้คักๆเลยครับ
วันหูกระปู
โอ้ยนี่ครับว้าวตัวมึงจับเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้อันนี้ก็เสียเจ้าของสวน มันได้เลยครับพี่น้อง หลังจากที่ว่ามันของตัวเองแล้วก็ รับซื้อรับส่งรับขายนะครับ อ่าอยู่ต่างจังหวัดเฮาก็ส่งได้หลายรูปแบบนะครับ แต่จะขับรถไปส่งก็สิมีค่าขนส่งแหน่ครับผมหรือจะส่งทางพัสดุก็ แต่มันสิหนักนะครับ <laughs> บางทีราคา ราคามันนี่ถูกๆแต่ว่าค่าส่งแพงครับ เคยเคยส่งอยู่นะครับ
คือกันกับบัวหิมะเนาะ
เอ๊ะ
นักคือกัน
ถ้าเอาเกินสามโลก็ทำใจเลยเด้อพี่น้องแปดสิบบาทครับ ค่าส่ง แต่ว่าค่าค่ามันเพานี่ถูกๆครับ ปีหน้าผู้ใดมาบ่ทันเที่ยวงานธาตุพนมก็มาใหม่เด้อครับเด้อเอาใหม่ปีหน้านะครับ มีโอกาสก็ขับรถมาทางทิศใต้ขององค์พระธาตุพนมก็จะเห็นมันเพาวางอยู่ข้างทางหลายๆครับ
มันเออ
เบิดตำบลน้ำกำนี่สิมีเฮ็ดมันเพาอยู่ประมาณสี่หมู่บ้านนะครับ
ไปเอาปลาซิ่งมาวัด
นี่ครับ คักเลยครับ
โอ้แต่มืออื่นนั่นเด้อ บอกเด้อเพิ่นอยากมาขุดมัน
นะครับ
เออ
เดี๋ยวมีออเดอร์
แจ้งมาเลยถ้าว่าง สิมาสแตนบายให้
งานเลิกงาน
อ่า ในใดก็บ่พอขายครับที่ที่มีอยู่เดี๋ยวก็สิมีคนมาสั่งแล้วมัน ก็เหี่ยนไปแล้วครับเพราะว่าเขาเจ้าม่วนใส่งานทาสนะครับ แต่ว่าก็จะมีมันชุดหลังที่เขาตั้งใจจะไว้ก่อนสงกรานต์นะครับ ตั้งใจจะขายใส่งานสงกรานต์ก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ ดูถ้าราคาจะขึ้นด้วยนะครับ เมื่อมันมันน้อยลงนี่ราคามันมันก็จะขยับขึ้นนะครับ แต่เราจะอิงราคาตลาดนะครับผม
แปะ
เป็นรายวันนะครับ ครับบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ
เมื่อยน้ำเสียบ
นี่ผมมักหัวซำนี้แหละครับ
เสียบหน้าตู้
มันงามครับปอกง่าย
มันมีแต่ไง
บ่แทบบ่ต้องใช้มีดครับมันลักษณะแบบนี้นะครับปอกง่ายๆลงไปเลยครับ
บอกว่าค่ะบอก
เอ้าปอกโซ่ดู
นอนไหนๆอะ
อันนี้ปอกโซ่แบบว่า
พูดได้
คิดว่าสิบ่ให้ บ่ขาดเลยนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง
ด้วยนะ ยูทูบเบอร์กินด้วย
โอ้รสชาติเนี่ยผมว่า บัวหิมะคล้ายๆเด้อนี่ครับเห็นบ่
<laughs> เราเมืองไหนๆเนาะ
เบิ่งสิกินให้เบิ่งนี่ครับ อืมแซ่บ สายกินครับ
ใบมันก็มีประโยชน์นะเอาให้หมด
ใบมีประโยชน์นะครับให้วัวครับ เนี่ย ช่วงนี้ วัวก็ไม่ต้องกินฟาง เนี่ยฟางมีแต่มันไม่กิน
หัวหัวซับหัวซับ แต่ย่ากินได้คือเก่า
อันนี้เราทำเสียหายนะครับเอาเสียมสับ โดนตรงนี้ครับรับผิดชอบ
รับผิดชอบ
กิน
แม่ไปที่แม่ไปขุดของเขามันขังไว้แล้วแม่น่ะสวนดอนเนาะ
นะครับ อุ้ยคักครับ ฉีกแล้วมันลงแบบนี้มันถือใจหลายครับ
ทำว่าได้ขังไว้
ปีหน้าผมจะปลูกไว้กินเองอยู่ริมโขง
อันนี้เป็นดินน้ำโขง
ก่อนก่อนลอยกระทงจะเริ่มปลูกครับ
ที่มัน
เอาไว้กิน
อ่ะพอไหม
เราจ้าง
กินเลย
จ้างไอ้ดำมาแลกหมดเลย
โอ้ยมันสิมุนของเนาะ
โอ้ยมันต่ำเฮ้ย
เบิ่งตัวนี้รุ่นครับ หมันได้หมันหลายเม็ด
หลาย
อันนี้ก็ไม่เป็นไรนี่ อันนี้รุ่นเล็กเราก็ทำเป็นมันรุ่นเล็ก <laughs> มันความมันไม่ใช่ว่าเราจะได้ทั้งหมดนะครับ
แม่ใบบุสวย
เนี่ยทำเยอะๆไม่ใช่ว่าเราจะได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใบ บางบางหน่อย
ส่วนที่เป็นหัวเล็กแต่เราก็จะทำเป็นมัดเล็กนะครับ
เออมัดพ่วงนะแม่จะเคยมัด
บรรยากาศมาให้ชม
อันนี้เอายางไปไงมา
นี่ครับสวนมันครับ นี่ครับ ใบเป็นอย่างนี้แหละครับ เขาเรียกมันเพา <laughs> หรือมันแกวรสหวานนี่มันเริ่มเป็นดอกแล้วครับผมเนี่ยเห็นไหม นะครับ ผู้ใดสนใจเมล็ดมันเพานะครับ ทักคอมเมนต์เข้ามาที่แอดมินได้เลยนะครับ มีส่งมีขายตลอดปีนะครับ นับจำนวนเม็ดใส่กันเลยครับ จะเอากี่เม็ด ได้หมด นี่ครับ
ล่างถอยหลัง
หรือใครสนใจมันเพา
ถอยหลัง
จะเอากิโลนะครับส่งพัสดุได้ครับ ผมรับส่งให้ครับ
บ่บ่บ่น่าจะตากล้วยที่หันได้
โลยก
นี่นะครับอันนี้กล้องหน้า
อยู่ในบอลแทงไข่เด้อ
โอ้
กิโลมัดสิบกิโล
คักคักคักเออโอ้เจ้าของสวนโอ้ รวย นี่ครับมัดนี้ประมาณ
มันกว่าใหญ่ มันแตก
ห้าโลไหม เออประมาณห้าโลนะครับ <laughs> บอกได้ว่าไม่แพงนะครับราคามันเพาแต่ค่าส่งแพงนะครับผม ถ้าได้มาเที่ยวนครพนมนี่ซื้อกันไปแบบสบายๆเลยนะครับ พวงใหญ่ๆเนี่ยหลักร้อย
เก็บไว้ก็นานเลย
<laughs> ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวาน อ่ะนะครับ อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมของชาวนครพนมเรานะครับการเกษตรหาปูหาปลานะครับริมแม่น้ำโขงนะครับ
เมื่อเบิด
อ่ะโอเคครับ
ให้กรุงเทพเบิดบ่
สวัสดีครับ
เจ้าส่งไปรษณีย์ธรรมดาบ่